รูปแบบของการจัดการโลจิสติกส์เนี่ยจุดเริ่มต้นตั้งแต่นานมาแล้วนะครับ ประมาณสัก สองร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยคำนี้ถูกใช้ในการทหารมากเลยนะครับ มีการ วางแผนกันนะครับอย่างนโปเลียนหลายคนคงได้ยินนะฮะเป็นจักรพรรดิของฝรั่งเศส ก็มีความสามารถมากเลยในแง่ของการเคลื่อนพลอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งในการเคลื่อนพลอย่างรวดเร็วเนี่ย มันก็คือระบบโลจิสติกส์จริงๆถ้าย้อนกลับไปสมัย มองโกนะเจงกิสข่านก็จะทำลักษณะแบบเดียวกันแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ใช้คำว่าโลจิสติกส์นะฮะแต่จะเริ่มถูกใช้มากๆขึ้นเนี่ยก็คือในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะการวางแผนเรื่องโลจิสติกส์เนี่ยกลายเป็น ประเด็นที่มีความสำคัญมากนะครับในช่วงต้นเยอรมันที่ทำการบุกยังประเทศอื่นๆได้อย่างรวดเร็วเนี่ยก็เกิดจากการวางแผนในแง่ของโลจิสติกส์ที่ดีนะครับหลังจากนั้นนะครับ ใน เมื่อหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่สองขึ้นมาเนี่ยครับมันก็เริ่มมีการนำเอาแนวคิดในเรื่องโลจิสติกส์จากทางการทหารเนี่ยมาใช้ในทางธุรกิจนะครับเริ่มมีการวางแผนการระบบไหลเวียนของสินค้านะครับที่มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบมากขึ้น หลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมีการกำเนิดตู้คอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์ก็คือระบบมาตรฐานนะครับในการขนย้ายสินค้าจากนั้นภาคเอกชนก็เริ่มให้ความสำคัญมากขึ้นแล้วก็กำเนิดออกมาเป็นระบบอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งก็ทำให้มีความเชื่อมโยงข้อมูลกันได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ออกมาเป็นระบบโลจิสติกส์แบบปัจจุบันนี้นะครับเพราะงั้นโลจิสติกส์ในภาพรวมเนี่ยก็พัฒนามาถ้าเอาในภาคธุรกิจจริงๆก็ประมาณสักแปดสิบปีมานี้นะครับที่ ทำให้เรื่องโลจิสติกส์เนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ มีความสำคัญมากแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยโลจิสติกส์เนี่ยก็มีความสำคัญ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับคราวนี้ถ้าเราโยงมาสู่ประเด็นเรื่องสินค้าเกษตรที่เราจะยกมาเนี่ยนะครับอันนี้ผมอยากให้พวกเราเน้นให้ดีๆนะครับว่าเอ๊ะทำไมเวลาเราพูดว่าสินค้าเกษตรเนี่ยมันมีความยากเนี่ยมันมีความยากอย่างไรนะครับคำตอบก็คือมันมีความยากอยู่สี่ข้อนะครับหนึ่งก็คือสินค้าเกษตรเนี่ยมันมีเน่าการเน่าเสียได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะสินค้าบางตัวอย่างเช่นนมอย่างเงี้ยขับผักเงี้ยผลไม้เนี่ยมันอาจจะเน่าเสียได้ภายในหนึ่งวันก็มีนะครับหรือไม่กี่วันก็มีเพราะงั้นไอ้ความสามารถในการเน่าเสียเนี่ยมันก็เป็นความยากในการที่เราจะจัดเก็บใช่ไหมครับในการที่เราจะขนย้ายใช่ไหมครับไปตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคเช่นเดียวกัน ปัญหาข้อที่สอง ก็เป็นปัญหาความยากในเชิงเวลาแต่ว่ามันเป็นเวลาในลักษณะที่ผลผลิตของสินค้าเกษตรเนี่ยมักจะมีเป็นบางฤดูกาลครับบางฤดูกาลก็จะออกมาเยอะเลยนะและถ้าบริหารจัดการไม่ดีก็จะล้นนะฮะก็จะกองอยู่ในโกดังอย่างเช่นปัจจุบันนี้ปัญหาสำคัญก็คือมีมะพร้าวมะพร้าวนะฮะกองอยู่ในโกดังเป็นจำนวนมากนะฮะแล้วก็ทำให้ราคามะพร้าวตกลงนะจากที่เคยดีถึงประมาณสิบกว่าบาทตอนนี้เหลือประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด บาทนะครับในแต่ละพื้นที่ก็อาจจะราคาแตกต่างกันบ้างแต่ก็ตกลงกว่าเดิมเยอะอันนี้ก็มีปัญหาเรื่องมีความเป็นฤดูกาลนะครับนอกจากนั้นมีปัญหาคล้ายๆกันนะในข้อถัดมาคือนอกจากมีความเป็นฤดูกาลแล้วไอ้ปริมาณที่มันจะออกมาในแต่ละปีหรือแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันก็ไม่แน่นอนอีกนะครับอย่างเช่นข้าวเนี่ยปีนี้เราอาจจะเอ่อเราอาจจะมองว่า ดูเหมือนข้าวเนี่ย น่าจะเยอะนะก่อนก่อนหน้าเดือนกันยายนนะครับแต่ว่าปีนี้นะครับพอมาถึงเดือนกันยายนเนี่ยเจอน้ำท่วมเข้าไปเนี่ยเข้าใจว่า สิ่งที่เราคาดไว้เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปเพราะมันเกิดปัญหาน้ำท่วมในวงกว้างทั้งในลุ่มน้ำมูลลุ่มน้ำชีซึ่งเป็นแหล่งปลูกข้าวหลักแล้วก็ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นแหล่งปลูกข้าวหลักด้วยเช่นกัน ครับ ก็อันนี้ก็กลายเป็นประเด็นปัญหาที่ทำให้ เราเนี่ยเกิดความ เปลี่ยนแปลงในแง่ปริมาณส่วนคุณภาพก็เช่นกันครับแต่ละปีแต่ละช่วงเวลาก็ มีลักษณะคุณภาพที่ แตกต่างกันนะครับเพราะว่า หรือแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับก็มีคุณภาพที่แตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัจจัย ฟ้าฝนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพที่ดินนะครับอันนี้ก็จะเป็น ประเด็นปัญหา สำคัญนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องความหนักนะครับ ความขนส่งยากนะครับก็คือ ก็คือว่า สินค้าเกษตรเนี่ยมักจะมีน้ำหนักเยอะนะครับแล้วก็ขนส่งได้ยากเรานึกภาพอย่างรถขนส่งอ้อยนะครับขนส่งไม้ยางพารานะครับมันก็เลยทำให้เกิดเป็นปัญหามากขึ้นในเชิงของการเคลื่อนย้ายนะครับเพราะงั้นเราจะเห็นว่าสินค้าเกษตรเนี่ยจึงเป็นตัวที่มีปัญหามากนะครับทั้งในส่วนของ การ ขนย้ายนะครับแล้วก็หรือเคลื่อนย้ายแล้วก็การจัดเก็บ